สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ก็อีกเช่นเคยครับ เอ่อวันนี้ก็มีกล่องพัสดุเข้ามาอีกหนึ่งกล่องนะครับ กล่องนี้ก็จะเป็น เหรียญเจริญพรบน เจริญพรขอบหลวงปู่เฮงปภาโสเป็น เนื้อ นะครับ ชนวนแช่น้ำมนต์นะครับ แช่น้ำมนต์ในพิธีพุทธาภิเษกนะครับ รายการนี้ ผมรับเข้ามาสามเหรียญเพื่อมาแบ่งปันนะครับ ตัวเองมีแล้วนะครับสามเหรียญนะครับ มีว่างสองเหรียญอีกหนึ่งเหรียญเป็นของ ลูกค้าอีกท่านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะแพ็คส่งให้วันนี้เลย เช็คก่อนเช็คพระก่อนนะครับ ก็เหรียญแรกครับ เป็นชนวนนะครับ เป็นชนวนแล้วก็ ต่อเก้าในห่วงนะครับ ต่อโค้ดเฮง นะครับ ต่อโค้ดยันอุนะครับ ต่อโค้ดศาลา แล้วก็ต่อแจก แล้วก็ตอกแช่น้ำมนต์นี่ตรงนี้ครับ เป็นแช่น้ำมนต์นะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญครับ เอ่อ เหรียญเนี่ยเป็นชนวนนะครับ บางท่านอาจจะเห็นว่ามีคราบมีอะไรอย่างเงี้ย คือ แช่น้ำมนต์ก็คือนำเหรียญนะไปแช่น้ำนะ แช่น้ำมนต์นะครับ ก็ ก็จะมีคราบแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าผิวต้องแบบเนียนกิ๊บนะครับ ย้ำนะครับ ก็ในสภาพสภาพแบบนี้สภาพปกตินะครับ เป็นเหรียญแช่น้ำมนต์นะครับ หรือเผื่อท่านใดอยาก ศึกษาไว้นะครับ เป็น รายการที่ค่อนข้างจะหายากนะครับ เพราะเขาแจกทีมงานนะครับ ผู้ร่วมงานนะครับ ผมก็ไปเช่าเก็บมา ได้มาสามเหรียญว่างสองเหรียญนะครับ ว่างสองเหรียญนะครับ อีกเหรียญหนึ่งก็แบ่งพี่เข้าไปนะครับ หายากครับนะครับ หมดชุดนี้ก็น่าจะ เอ่ออาจจะไม่ได้เอาเข้ามาแล้วครับ เพราะว่าราคาตึงนิดนึงนะครับ สรุปครับได้มาสามเหรียญครับชนวนนะครับ เอ่อรายการแช่น้ำมนต์นะครับ สนใจก็ เหลือสองเหรียญนะครับ แอดไลน์เข้ามาเลยครับ แอด pradee มี at ด้านหน้า แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ